สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับครัวแล้วแต่แม่ต่ายจ้า มื้อนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้ามากินหยัง หมู่เจ้าฮู้จักบ่ หมู่เจ้ากินข้าวแลงไป ข่อยสิกินตำสะเดิดกุ้งไม่สดนะจ๊ะ เพราะว่ากลัวไม่อยากกินสด ตำสะเดิดกุ้งนะคะ กะสิมีผัก ผักกะสิมี โอ้ย อันนี้หลายอยู่ ผัก นี่ละ ผักสลัด ผักกาด ผักอีหยังเนี่ย กับอันนี้อีหยังก่อนนะ เซลเลอรี่บ่ หัวไอ้เหง้า ไอ้ขึ้นฉ่ายบ่ มันดี มันแก้หวัด แก้สารพัด มันดีแฮง กินตอนนี้ กับไก่ ไก่หนึ่งตัวนะคะ พริก 100 เม็ด โอ้ ไม่ใช่ <laughs> พริกนี้แล้วแต่นะคะ อันนี้สิเอาใส่ประมาณ 10 กว่า เพราะว่ากินเผ็ดมาก บ่ใส่กระเทียม ใส่พริกแล้ว บาดนี้ ก็สิมาใส่บักเขือเล่นนะพี่น้อง บักเขือเล่นใส่เลย แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ ตามใจ โขลกให้บักเขือเล่นแตก เพราะว่าเราอยากได้น้ำมันเนาะ เอานี่ใส่จักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็น้ำยำ น้ำยำอันนี้ใส่มะขาม ต้มใส่มะขามกับน้ำตาลปี๊บกับปลาร้า มันก็เลยสิเป็นเปรี้ยวๆ พอดีแล้ว ก็เลยบ่จำเป็นต้องไปใส่อันบักนาวหลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สอง โอ๊ย คนก่อน ใส่สักสอง พอดีแซ่บ โซะ ผงชูรสนะคะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วแต่ ข่อยมักแซ่บหลาย ข่อยใส่หลาย อันนี้น้ำนะคะ น้ำเปล่า ใส่ซื่อๆ ใส่เพราะว่าอยากให้มันมีน้ำ ใส่ไปเลยจ้า ตามใจตาม ใส่ไปเลยจ้า ตามใจตามความชอบ ตามความ มันไม่มีสูตร มันไม่มีอะไรตายตัว ข่อยเอานี่ใส่จักหน่อย แครอทใส่จักหน่อย บาดนี้กะ อันนี้เทลงเลยนะคะ ยั่วๆ ยั่วๆ จ้า ก็ซัวเลยนะคะ ซัวตามใจชอบเลย ให้มันเข้าๆ จักหน่อย ซัวค่ะ น้ำตาลน้อยนึงนะจ้า แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ ข่อยมักกินน้ำตาล ข่อยมักกินน้ำตาล ก็รู้สึกว่าได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็สิมาเท เราก็สิมาเท เราสิมากินนะคะ เทยั่วๆ เลยเด้อพี่น้อง เทยั่วๆ เลย ข่อยก็สิโรยอันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง กับครัวแล้วแต่แม่ต่ายจ้า ก่อนอื่นก่อนสิพาไปกินพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้เฮากลับมากินกันเลยนะคะ มื้อนี้ก็สิมาในธีม สมมุติว่าไปปะแป้ง ไปเล่นน้ำสงกรานต์ อันนี้ก็สมมุติว่ามีผู้บ่าวมาปะแป้งเนาะ คิดเอา สมอ้างเอา เพราะว่าไปเล่นบ่ได้ พี่น้องเป็นจั่งใดน้อทางนั้น ทางไทยเฮาน่ะ หมู่เจ้าได้เล่นสงกรานต์กันบ่ หมู่เจ้าอยู่จั่งใด เงียบเลยแม่นบ่ค่ะ ขนาดพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เล่นสงกรานต์หลายปีแล้วเด้ 5 6 7 ปีแล้ว ก็อยากไปเล่นแฮง มาที่พี่น้องมา แซ่บแฮง กุ้งนี่ก็บ่ให้สดซะทีเดียวเด้พี่น้อง เอาไปสะเดิดน้ำร้อน ปิดไฟแล้วก็เอาเทลงไป แล้วก็เอาขึ้นมาเลยภายใน 2 วิ 3 วิ ประมาณเนี้ย แซ่บแฮง นาตาลีมาแล้ว อันนี้ไก่ ซื้อมาดอก บ่ได้เฮ็ด แซ่บอีหลี ใส่อันข้าวโพด อยู่บ้านทำท่าเล่นน้ำผู้เดียว ทำท่าเล่นน้ำกับเด็กน้อย ทำท่าสาดน้ำสงกรานต์กัน อยู่เฮือนกับอันสรงน้ำพระเด้พี่น้อง กับพากันสรงน้ำพระ พาผัวพาลูกสรงน้ำพระ เอาพระลง พระแซ่บแฮงพี่น้อง หาซื้อบ่ได้กะ หมู่เจ้าก็พากันตำกินเองเด้อ อยู่บ้านนอก อยู่บ้านเฮา แซ่บคือกัน เมืองไทยเฮาคือสิหาซื้อง่าย แต่ว่าคันหาซื้อบ่ได้ตอนนี้ พากันตำกินเองเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งสด เอาอีหยังใส่กับหยังก็ได้ โอ้ยแซ่บแซ่บแฮง หมู่ข่อยส่งรูปมาให้เบิ่ง คือนำถนนหนทางเงียบ บ่มีคนสาดน้ำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บ ไก่ก็แซ่บ ผัก โอ้ยแกะล้าง พี่น้องผักมันดีแฮงแก้หวัด แก้โควิด ไปกินได้ที่ดี มันคือว่าหยังเกาะ ฮันซารี่บ่อิหยังบ่จักลืม ต้นขึ้นฉ่ายบ่บ้านเฮาเอิ้นว่าหยัง บ่รู้จักคือกันไผรู้จักก็บอกให้เด้อพี่น้อง พี่สาวข่อยบังคับให้กิน ข่อยก็เลยมัก ก็คือข่อยบ่กินดอก เฒ่ามาก มันถ่ายยากเนาะ ข่อยเลยหากินผักกินหญ้า บรอกโคลีตำเครื่องแซ่บ แซ่บแฮง ดอกไม้คือบานนะ เพอเวอร์อยู่ ก็เลยเตรียมเสื้อคอกระเช้าเสื้ออีแม่ ขอเพิ่นมา เอาไว้แต่ว่าใส่เป็นที่ระลึกว่าซั่นแล้วว่ามึงสิเอาไปหยังเสื้อคอกระเช้ามึงสิใส่เฮ็ดหยังมึงเด็กน้อยว่าซั่น เอ้า คุมื้อเขาฮิตได้แม่ เสื้อคอกระเช้า อินเทรนด์สิตาย เล่นสงกรานต์ใส่นี่ก็สบายแล้ว แซ่บ แซ่บ แซ่บนะ แต่ว่าคันมีหมู่กินแฮ่งแซ่บกว่านี้นะพี่น้องเนาะ บ่มีหมู่กิน หมู่ก็อยู่ไกลๆ นี่ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่แฮง นี่ พุ่นน่ะ ผัก ผักสลัดฝรั่ง ครับ กะหล่ำน้อย ฝรั่ง ข่อยมาลวกกันนี่พี่น้อง ข่อยบ่อยากกินดิบ แซ่บอะ กินข้าวแซ่บนอนหลับแฮง ข้างหน้าข่อยบานออก อ้วนออก อ้วนออก โควิดนี่ น้ำหนักก็ขึ้น 5 กิโล <laughs> อยู่เฮือน กินแต่ข้าว ถ้าโควิดบ่เซาก็ย้านคืออึ่งอยู่พี่น้อง ย้านได้กลิ้งไปอยู่ ย้านกลิ้งไปอยู่ อ้วนหลาย อ้วนแฮง ขอใส่มือได้พี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย กะบ่มีหยังหลายมื้อนี้ กะมากินให้เบิ่งซื่อเนาะ <laughs> อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจแม่ต่ายโดยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อให้บ่พลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กะซั้นมื้อนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ